เจ็ดสารสกัดจากธรรมชาติที่ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี มาเป็น Essenna นะคะ สุดยอดสเต็มเซลล์ค่ะ ที่ได้ผลิตภัณฑ์มาจากเจ็ดสารสกัดค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงผิวบำรุงระบบขับถ่ายบำรุงเซลล์ในร่างกายที่ตอบโจทย์สาวที่อยากผิวสวย ผิวใสกระจ่างใส มีสเต็มเซลล์ที่ดีที่ดีที่สุดจากประเทศเยอรมนี แอลการ์นิทีนจากนะคะมะเขือเทศขาวที่นำเข้านะคะมานะคะจากต่างประเทศด้วยสารสกัดที่ต่อต้านสารอนุมูลอิสระชั้นสูงเลยนะคะบำรุงผิวให้กระจ่างใสสุขภาพดีค่ะ และที่สำคัญป้องกันโรคหืดหอบ ป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะสำหรับบางคนนะคะ ท้องผูกเซลล์เสียผิวไม่ดีเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำถ้าเซลล์ในร่างกายของเราดีขึ้น ร่างกายภายในดีขึ้น ภายนอกดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ Essenna ของเราสามารถฉีกเทกินละลายในปากได้ค่ะ อยากจะกินแบบชงใส่น้ำเนาะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ เป็นผงแบบนี้ค่ะ ขายมาตลอดระยะเวลา สี่ ปีค่ะ ผลิตไม่ทันเลยนะคะ กับ Essenna เกณฑ์บางคนกินแล้วระบบดีขึ้น ไมเกรนหายบางคนนะคะ กินแล้วขับถ่ายดีขึ้นบางคนนะคะ กินแล้วผิวพรรณสวยใสออร่า สามารถทานได้นะคะหนึ่งซองถึงวันละสามซองได้เลยนะคะ เงินถึงอยากตึงไวทานเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ต้องทานอย่างไรให้เห็นผลคือหนึ่งเลยค่ะ คุณจะต้องทานน้ำให้ถึงนะคะสองขวดใหญ่ เพราะสเต็มเซลล์นะคะของเรานะคะจะช่วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายเซลล์ไม่ดีในร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็วขึ้น ถ้าเราทานน้ำน้อยอาจจะเห็นผลช้าค่ะ แต่ถ้าเราทานน้ำเยอะเห็นผลเร็วอย่างแน่นอนค่ะ การันตีเลยกับ Essenna ของเรานะคะ ที่ดูแลเรื่องผิวพรรณระบบภายในร่างกายของเรา บางคนตาฝ้าตามัวเราลองให้สเต็มเซลล์ของเรา Essenna ไปดูแลระบบร่างกายของเรารวมถึงระบบเลือดไม่ดีควรจะกินมากเลยนะคะ คนที่เป็นวัยทองก็ควรกินมากเลยนะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยเด็กก็กินได้นะคะ สเต็มเซลล์นี้ไปช่วยบำรุงร่างกายของเรานะคะ ให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ว่าจะเป็นข้อกระดูกนะคะ ฟันร่างกายของเราหูฝ้าตาฟางรักษาได้หมดทั้งร่างกายเลย ลองเปิดใจดูค่ะหนึ่งกล่องของเรานะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุณลองกินหนึ่งกล่องดูแล้วการันตีค่ะ คุณจะติดใจกับ Essenna ในระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับคุณสตา สนใจสามารถติดต่อตัวแทนจัดจำหน่ายได้เลย ดีจริง love จริง รักจริง ต้องไว้ใจ Essenna ให้ดูแลเรื่องสุขภาพของเรานะคะ
Diving in to all this endless space.